สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เผยผลวิจัยข้อเสนอเชิงนโยบาย สร้างระบบนิเวศสื่อ สร้างภูมิคุ้มกัน คุมจริยธรรม ปกป้องคุ้มครองเด็กเยาวชนใน สิบ ปีข้างหน้า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน จัดเสวนานำเสนอผลการวิจัยเรื่อง การพัฒนานโยบาย การจัดการ การสื่อสารสำหรับเด็กและเยาวชนไทยใน สิบ ปีข้างหน้า ตั้งเป้าผลักดันให้ภาครัฐ ส่งเสริมพื้นที่สื่อสร้างสรรค์ที่หลากหลาย คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ นางยานีรัตน์บริรักษ์ รักษาการผู้อำนวยการ สำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สสส ได้กล่าวว่า เด็กและเยาวชน ผู้อยู่ในระบบนิเวศสื่อ ซึ่งเป็นปัจจัยแวดล้อมที่สำคัญในการดำเนินชีวิต มีบทบาทในการสร้างปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว และสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในตัวบุคคล โดยเด็กและเยาวชน เป็นกลุ่มวัยที่ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยี การสื่อสารผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ทางด้านการเรียนรู้และความบันเทิง แต่ในขณะเดียวกัน การเข้าถึงสื่อได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ทำให้ขาดการควบคุมที่มีประสิทธิภาพ เพราะเนื้อหาบางส่วนสร้างผลกระทบเชิงลบกับเด็กและเยาวชน ทาง สสส และภาคีเครือข่าย จึงได้ให้ความสำคัญต่อการศึกษาวิจัย เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายโดยร่วมกันหาแนวทางกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการส่งเสริม การพัฒนาทักษะเท่าทันสื่อ และเทคโนโลยีดิจิทัลของเด็กและเยาวชน ให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่มีความผันผวนอย่างรวดเร็ว ควบคู่กับการสนับสนุนให้กลไก และนโยบาย ในการปกป้องคุ้มครองเด็ก และเอื้อต่อการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชน ซึ่งการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทาง สสส พบพฤติกรรมการใช้สื่อของเด็กและเยาวชนที่น่าเป็นห่วงดังนี้ หนึ่ง ปัญหาสุขภาพจิตจะทวีความรุนแรงขึ้น เช่น ภาวะซึมเศร้า โรคทางจิตเวช สอง ปัญหาสุขภาพกาย ที่เป็นผลจากการใช้สื่ออย่างไม่เหมาะสมหรือมากเกินไป เช่น โรคอ้วน โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ภาวะขาดน้ำ ขาดอาหาร ขาดการออกกำลังกาย ภาวะน้ำหนักเกิน สาม เด็กและเยาวชนเผชิญกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จากการเข้าถึงสื่อที่หลากหลาย เช่น การพนันออนไลน์ สื่อลามกอนาจาร การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่ขาดข้อมูลครบถ้วน และ สี่ เด็กและเยาวชนบางส่วนยังขาดทักษะในการรับมือกับภัยออนไลน์ที่เข้าถึงตัวได้หลายช่องทาง เช่น การระรานทางออนไลน์ การล่อลวง การล่อลวงเด็กเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ สื่อลามกอนาจารเด็ก การหลอกให้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายทางออนไลน์ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้จะทำให้เห็นทางออกในการดูแลสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน ทั้งนี้ สสส คาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีแพลตฟอร์มสื่อสารที่หลากหลาย เพื่อให้ตอบสนองต่อผู้ใช้สื่อทุกช่วงวัย ทำให้เด็กและเยาวชนมีวิถีชีวิตที่ใช้เวลากับสื่อในโลกออนไลน์มากขึ้น และมีรูปแบบในการใช้สื่อที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทางด้านบวกและด้านลบ เพราะพวกเขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้มากขึ้น การผลักดันกลไกและนโยบาย เพื่อรองรับรูปแบบการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชนในอนาคต จึงมีความจำเป็นและจะต้องดำเนินการเชิงรุกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป